โปรโมชั่นณตอนนี้วันนี้เวลานี้ภายในเดือนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี หรือลูกค้าอยากจะผ่อน ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี ก็ลองเข้ามาคุยกับที่ปรึกษาการขายของผมได้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับฟิล์มผู้จัดการฝ่ายขายวันนี้ผมจะมานำเสนอในรุ่นของ Xpander Cross แต่คันนี้ลูกค้าเขาขอแบบว่าแต่งแบบพื้นๆไม่ได้แบบใส่จัดเต็มใส่สเกิร์ตใส่ล้อแม็กใส่อะไรไม่ได้ไม่ได้จัดขนาดนั้นนะครับเขาขอแบบยังคงสภาพเดิมๆให้สวยแบบเดิมๆเอาไว้นะครับเบื้องต้นของแต่งชิ้นแรกเลยที่ที่เห็นที่เห็นได้ชัดๆเลยจะเป็นตัวโลโก้ Xpander Cross ตรงฝากระโปรงนะครับอ่าส่วนตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าของเดิมๆจากจากโรงงานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะจะดูดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับซึ่งสีขาวเนี่ยมันตัดมากเลยสีขาวคิ้วขอบโครเมียมกระจังหน้าสีดำนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า matte matte มากนะครับแล้วก็พอถัดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีกล้องกล้องที่ที่ใต้กระจกมองข้างนะครับตัวนี้ จะมีอยู่สองฝั่งเลยนะครับตัวนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับสามารถเห็นภาพมุมมุมสูงนะครับของตัวรถเนี่ยเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือถอยหรืออะไรเนี่ยเห็นได้จากจอกลางข้างในเลยแล้วก็ถัดมาตัวนี้อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีคิ้วกันสาดราวหลังคานี่มาจากโรงงานนะตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับแต่ที่แถมคือคิ้วกันสาดเบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับนะ คิ้ว คิ้วล้อ คิ้วขอบข้างประตูมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับไม่ได้แถมนะครับมาแบบนี้เลยตัว Xpander Cross นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นในเรื่องของ อ่า เปิดท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดท้ายไฟฟ้าได้ พอเปิดเข้ามาครับอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือตัวถาดท้าย ถาดท้ายเอาไว้วางรองเท้าถุงกับข้าวที่มันอาจจะเลอะพรมได้นะครับตัวนี้ก็วางได้ไม่เลอะไม่เลอะพอเอาตัวนี้ออกอ่าลูกค้าจะเห็นพรม ห้าดี นี่ใส่พรม ห้าดี แล้วแอบซ่อนความหรูหราเข้าไปข้างในนะครับใส่พรม ห้าดี อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูเข้าไปดูหน้าจอของกล้องสามร้อยหกสิบองศาว่ามันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนนะครับมีตัวกดปิดก็กดปิดได้เลยไป โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านในของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะให้เซลล์เจ้าของเคสนะครับเป็นผู้นำเสนอและก็อธิบายวิธีการใช้งานกล้องสามร้อยหกสิบองศาไปพร้อมๆกันนะครับเชิญครับ
ครับผมสำหรับเอ่อกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ปุ่มแรกที่เราจะต้องกดเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะอยู่ที่หน้าจอ Home นะครับ Home ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ก็สวิตช์เปิดนะครับ สวิตช์เปิด สวิตช์ปิด สวิตช์ Home สวิตช์นะครับ สี่กล้องพร้อมกันยกมาอยู่ข้างบนนะครับ เราสามารถเห็นตัวรถที่อยู่ตรงนี้ก็คือตัวรถเราได้เลย ซ้ายขวามีอะไรสิ่งกีดขวางอะไรอยู่บ้างนะครับ
ก็คือจะมองจะมองสิ่งของด้านข้างวัตถุด้านข้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพื่อ เสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ถูกต้องครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะกดตรงดู
นะครับ
สาม ดี นะครับ มันจะประมวลผลออกมาเป็น สาม ดี แบบนี้ก็คือเห็น
เห็นรอบคัน
เห็นเห็นรอบคัน แต่ตอนนี้รถเราจอดเอียงสังเกตนะครับ รถเราจอดเอียงอยู่นะครับก็จะเห็น
ครับ นี่ดู ดูรถรถยังวิ่งอยู่เลยนะ
อ่าใช่ครับ
รถยังวิ่งอยู่เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวไงวันนี้ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากที่มาแนะนำตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ฟังนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมฝากโปรโมชั่นไว้นิดนึงนะครับไป
ครับผม
โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นณตอนนี้วันนี้เวลานี้ภายในเดือนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีนะครับหรือลูกค้าอยากจะผ่อนห้าปีหกปีเจ็ดปีก็ลองเข้ามาคุยกับที่ปรึกษาการขายของผมได้นะครับของแถมนะครับมีให้แบบนี้นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่มิตซูนทีราชพฤกษ์เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ ยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ